สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับทางด้านจอห์นโบตันอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกานั้นได้ออกมาบอกนะครับโดยเขาเขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ที่มีการเผยแพร่เมื่อ 13 สิงหาคม 2566 บอกว่าสิ่งที่ปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ที่ถูกคาดหมายจากฝั่งยูเครนว่าจะสามารถดำเนินการรุกไล่ทางด้านกองทัพรัสเซียออกให้พ้นพื้นที่ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนั้นปรากฏว่าเวลานี้ไม่ได้ตามที่บรรดาผู้สนับสนุนนั้นเนี่ยคาดการเอาไว้ผลลัพธ์ที่กลับมานั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเกิดความสูญเสียอย่างหนักกับทางด้านยูเครน จอห์นโบตันก็บอกนะครับว่าเวลานี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือการรุกคืบที่ไม่คืบหน้านั้นเป็นผลลัพธ์จากยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่มีเป้าหมายเพียงสกัดกั้นการคว้าชัยของรัสเซียเท่านั้นนอกจากนี้เขายังเรียกร้องให้ประธานาธิบดีโจไบเดนได้มีการดำเนินการอย่างจริงจังในการที่จะมุ่งสู่ชัยชนะของประเทศยูเครน จอห์นโบตันบอกว่าความล้มเหลวของปฏิบัติการรุกคืบของยูเครนและความสำเร็จในการป้องกันของรัสเซียนั้นมีสาเหตุร่วมกันนั่นก็คือว่าการจัดหาการช่วยเหลือทางทหารโดยตะวันตกที่เป็นไปอย่างล่าช้าไม่แน่นอนและไม่มียุทธศาสตร์ใดๆจอห์นโบตันกล่าวด้วยว่าการสนับสนุนยูเครนที่นำโดยสหรัฐยังเจอกับอุปสรรคขัดขวางเพิ่มเติมจากการคาดเดาที่บอกว่ารัสเซียนั้นอาจจะยกระดับความขัดแย้งให้ลุกลามบานปลาย จอห์นโบตันเองนั้นเนี่ยครับเคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐสมัยรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และก็พยายามที่จะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยครับว่าเวลานี้เนี่ยมันไม่มีหลักฐานใดๆที่ว่ารัสเซียนั้นจะมีการยกกำลังทหารในการที่จะคุกคามนาโต้หรือว่าจะมีการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ดังนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือบอกว่าสหรัฐนั้นหวั่นเกรงว่าจะเกิดสงครามบานปลายก็เลยการจัดการช่วยเหลือกับยูเครนนั้นไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็บอกว่าเวลานี้สิ่งที่จะต้องดำเนินการนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาจะต้องมีการดำเนินการเนี่ยช่วยเหลือทางด้านยูเครนในครั้งใหญ่กองกำลังยูเครนนั้นเริ่มปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ใส่แนวป้องกันของรัสเซียเมื่อ2 เดือนก่อนหลังจากที่ได้รับมอบรถถังและยานเกราะเพิ่มเติมอีกหลายร้อยคันจากตะวันตกแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับก็ไม่ประสบความสำเร็จในการตอบโต้จอห์นโบตันนั้นเคยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวซึ่งถูกมองในฐานะสายเหี่ยวด้านนโยบายต่างประเทศและเคยเป็นผู้สนับสนุนให้เปลี่ยนแปลงการปกครองในอิหร่านซีเรียลิเบียและคิวบาก็เน้นย้ำในบทความนะครับว่าการที่ยูเครนนั้นไร้ความสามารถในการบรรลุเป้าหมายรุกคืบครั้งใหญ่คือผลลัพธ์ที่เรียกว่าไม่ตรงประเด็นมากนักเนี่ยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่บอกว่าเป้าหมายนั้นเพียงแค่ต้องการสกัดกั้นการคว้าชัยชนะของรัสเซียเท่านั้นซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ของสหรัฐและก็เป็นสิ่งที่ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเพราะมองว่าความล้มเหลวของยูเครนในครั้งนี้เกิดจากทางด้านสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะจากทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนที่ไม่มียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนในการที่จะให้ยูเครนนั้นคว้าชัยชนะหรือว่าสามารถมีชัยเหนือรัสเซียครับ